ครัวออเองเสนอเมนู <laughs> ปิ้งปลาเข็งตำบักทั่ว จากแม่ครัวมัวมัวตายีเอาไปใส่ละ
อยู่ดีค่ะอยู่ดี
<laughs> โอ้ยอุตส่าห์เปิดโตยางมา เอาคือไงแท้ <laughs> ไปดังไฟเร็วๆ วันนี้เสนอเมนูอะไรคะ คุณเกียบเกียรพร
ยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ
ตู้กับข้าวยายเกียบนะคะยำวุ้นเส้นโบราณนะคะ
แล้วก็ใส่ หมูยอด้วย แล้วก็มีหมูสับค่ะ
หมูยอและหมูสับ
ค่ะ
อันนี้คือสูตรโบราณมันบ่
โบราณอันนี้เราเสริมไปเฉยจริงๆไม่ใส่ก็ได้หมูยอแต่ว่าเรา อยากใส่
ค่ะ รอกินนะคะ
เพิ่ ม ท็อปปิ้ง
เพิ่มท็อปปิ้งค่ะให้ดูน่ากินน่าทาน
อันนี้เป็นมืออันนี้นะคะ
แบบบิ๊กคิว เมนูของพี่เจี๊ยบวันนี้
บาร์บีคิว กับยำวุ้นเส้น
กับยำวุ้นเส้นนะ ได้อยู่คือต้องได้นะ ไม่ใช่ว่าได้อยู่ไม่ได้
อารมณ์แบบบ่ได้อยากแบบกินข้าวครับ
วันนี้ก็ feel ไม่อยากกินข้าวเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้น
ย่าไปปิ้งปลาเค็งแล้วเด้อย่า คอยบอกไว้เลย
<laughs> ตา อย่ารู้มาก บ่ปากบังกะได้
ส่วนมากเขากินของหวานเป็นของตบท้ายเนาะแต่ของตบท้ายเราเป็น
เออ ของข้าว น้ำมันพืชกับกระดาษทิชชู่
ใช่
เป็นกรรมวิธีและเทคนิคของแต่ละคน ปรากฏว่าดับ
บัวค่ะภาษีมานั่นหนากันคักเนี่ยเพื่อเปิดเกียร์
เราจะไปฝัด เปลือกอันนี้ออกด้วยค่ะเด้อ <laughs> กรรมวิธี มันโมเมนต์เม็ดเขาให้ยาย เจ้ายะหัวขวัญ
ไม่ เดี๋ยวนะที่จริงเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้เรา
พี่โชว์ลีลาสิทำถั่วสูงๆอ่ะ
แม่
เดี๋ยวก่อนถั่วสูงๆนี่เจ้าจีได้กินถั่วบอ
แม่ แม่ก็หาสีเป่า
บอ
พี่เจี๊ยบมันไม่ขึ้นเนี่ยเห็นบอ
พี่คะ พี่คะ
รู้แล้ว ก็อยากเป่าอย่างนี้บ้าง
มันไม่ได้ซอยเลยพัดลมมังหัน
จ้อยโอ้ยก็อยากได้ฟิวก็อยากได้หยัง
เฮ้ย
เอาดีเลยล่ะอันนี้ไงเบื้องหลังไง
มันบ่เข้าใจความเป็นธรรมชาติเลย
ว่าขอเจ๋เขาเป็นธรรมศาสตร์เลย
เอาเอาว่านี่ก็ได้พัดลมเบาๆแล้ว
เบิ้งพี่เจี๊ยบเบิ้งแขน ดีเดินว่าติดหนาไหมไหม
หรือมันตีเต็มหรอมาจาก
อีหลีบอ <laughs>
เอาภาพสวยพอแม่
ตา
สงสารมันก็แล้วแค่เดียวเอง
แล้วแล้วโอ้ย
เพื่อจะได้กินอะไปอาบน้ำไหมด้วยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เพราะว่าเต็มแขนมันแล้ว
ถ่ายรูปสวยๆหน่อย
บอนที่จริงไม่นะคะ ผสมแป้งมันใช่
นะคะ ที่จะสังเกตว่ามันจะเป็นสีขาวแบบ
อือฮึ
ย้อนเกล็ดย้อนเกล็ดย้อนเกล็ดมันจะ
ว่าไงหนู
สวยงาม
ได้อยู่นะฮะ
เอาเกียร์มาลงเลยมันต้องใหม่ ไม่อันนี้
มันใช่เนาะ
มันคาสับปะรดกับ
แปลว่าเราต้องทำบาร์บีคิวไซส์เล็ก ต้องทำไซส์ S
อันนี้ไซส์ XL ค่ะ
อันนี้มัน XXL
แยกหอมมีอย่างแยกก็ออก
เปิดอะไรกับห้องทุเรียนก่อน
ดีกันสุยาง
เกือบซักลงไปกินน้ำนะ
<laughs> อ๋อ มันอยู่ในตู้น้ำ เออ
จนเราออกมาที่3 ขวดน้ำไม่ไหวเอามาห่อ
โมเมนต์มาหงายหลังเกือบซัก โอ้ยเนาะ
พอจนห่อน้ำไหวแล้วละ3-4 ขวดคิดว่าอยากไปเปิดมันดู
โอ้ยมันไม่เข้าน้ำหรอก แต่ว่าถ้าเปิดตู้นั่นมันซีเมนต์ตลบอบอวนออกมาซื่อๆ
เต็มคอเยอะ
มันก็เขาน้ำอยู่ค่ะแต่ว่ากินมันก็ติดออกมากับขวดน้ำนี่นะคะ
มันไม่เข้าหรอกแต่ว่าเปิดกินน้ำมัน
พูดแล้วพูดแล้ว มีคนเสริมเหรอ มีคนเสริมทัพเหรอ
เพราะว่า มันไม่ใช่ไม่ถึงกันค่ะ
ข้อเดียวกัน
สีพริกเราสีเดียวกันกับกุ้งแห้งนะทุกคน
อืม
ดูดีมากเลย
สรุปแล้วเราย่างบาร์บีคิวไม่ได้นะคะ ต้องมาย่างปลาดุกแทนค่ะ เพราะว่า
นี่ไงบาร์บีคิว
ผักมันชิ้นใหญ่แล้วมันค้ำไม่ให้เนื้อโดนแผ่นในเนี่ยค่ะมันก็เลย
เนื้อไม่โดนแผ่นนี่
ย่างไม่ได้ สุกไม่ทั่วถึงก็เลยมาเปลี่ยนค่ะ พลิกแพลง เราเปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะว่าเตาบาร์บีคิวเรามันย่างไม่ได้ เราทำไซส์ใหญ่ไปแล้วมัน ตัวเนื้อมันไม่โดนกระทะอะค่ะ ก็เลยต้องมาย่างใน เตาแก๊สในกระทะในเตาแก๊สแทน <laughs> ครัวของเราพลิกแพลงได้นะคะทุกคนไม่ต้องห่วง
ครัวเขามีแต่ ครัวเขามีแต่ความผิดพลาด
เดียเขาเรียกอาเดียค่ะ
เขาเรียกอาเดฟเขาไม่ได้เรียกว่าความผิดพลาด
อยากเอาอย่างที่เป็นผัดเปรี้ยวหวาน
<laughs> บอแบบนี้ก็ได้
บอกจะไม่ได้หมายความว่าแบบนี้เตะ
ไม่
ถ้ามันเป็นเปรี้ยวหวานมันก็เป็นกับข้าวเกินไปไง
เราก็ปรุงซอสไปเลยไหมล่ะพี่ เออ เขาเอาอันนี้ใส่เลยด้วยนี่
เอาเลยเหรอ
แล้วเขากับปรุง ให้มันเป็นรสชาติบาร์บีคิวนี่แหละ
มันก็เป็นรสชาติอยู่แล้วไง
อะค่ะไหนๆมันก็พลิกแพลงแล้วอะค่ะ เอาเลย
ยังไงมันก็สุดแล้ว
ไหนๆมันก็มาสุดแล้วค่ะ สุดทาง มั่วสุดทาง โมเมนต์มั่วผิดพลาดสุดทาง
ผัดเปรี้ยวหวานตอน
ไปให้สุดค่ะทุกคน
นี้
สีสวยมาก
นี่ไง นี่ไง
ได้หมดแหละ
เสียทำไมให้เสียเวลาล่ะ
<laughs>
ทีแรกทำไมไม่บอกแบบนั้น
เออ เราให้ย่างอยู่ทำไมตั้งนานสองนาน
ตัวลอกหนังมันตรงนั้นออกมาให้ได้
โอ้โหสีผนังกับสีเปรี้ยวหวานสุดยอดเลย
เนาะ มากสีมันเนี่ย
มาดูดิมาดูหนังดิหนังมัน
colorful มากเลย
อ่อนสีเนี่ย ไม่ประกอบด้วยนี่
ทองไม่เคยรักใคร ภาษาโบราณเอิ้นมันหยังกว่า
ลองหนัง
มันกระตรงโบดลองหนัง
มาอันนั้นแหมของ ร้านค้าเขาถามแหม
เฮ้ยนี่ไงพี่ดูอะไรนี่
ไข่บ่
เอาไปทิ้งนะ
อ้าวเหรอ
อุ้ยไข่
อ้าวเหรอ
ไปกิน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  คือเผ็ด
ได้มากินกับ
บาร์บีคิวเรา
กินกับข้าว
<laughs> กินกับข้าวเหนียววะ
ต้องกินกับข้าวแล้วแต่มันว่าพี่ว่าเผ็ดอยู่เนี่ย
นี่ไงพี่เจี๊ยบก็พี่เจี๊ยบมีเส้นแบบเต็มถาดตรงนี้นะ
แล้วจะบอกกินข้าวจ้ะ
โอ้มันกินเขาลงไปน้ำนี่บ่ มาเด้อไอหวานเอียง
วิ่งสวิง
นะ
เค็ม
เป็นอย่างนัว
มันเฮ้ย
นัวหรือเค็ม
มันเป็นหัว
มันแซ่บ
เยอะมันจะกินน้ำโค้ก
มื้อนี้เนาะสักประมาณ5 โมงเย็นเนาะคือพอดีเนาะ
พูดเองไม่ได้เด็กมาก
ทุ่มเองมาค่ะ เราว่างตลอดเวลา
ทุกมื้อเลยช่วงนี้
วันนี้ละครเรื่องอย่าง
อันนี้ละคร ก่อนข่าวไงเดี๋ยวรับข่าวกำลังจะมา
ถามละครถามละครคนอื่นไม่รู้เรื่องนะแต่คุณหนุ่มตอบได้นะ
โอ้ย สุดยอดแล้วละครนะ
เรื่องอย่าง
อันนี้
ช่องสามก็บ่ได้เบิ่งโดนแล้วค่ะ
เฮ้ย
เบิ่งเรื่องซ่องไหน
ช่องเจ็ดไง ผมบอกให้เบิ่งช่องอื่นเลยนอก
ดู Netflix
โอ้ยก็ดูช่องอื่นบ้าง
หนูดู Netflix ค่ะ
มันเป็นไส้ลูกอัน
น้องก็เล่นด้วย
เออ
เออ
น้องปลานิ่นได้ด้วย
คือมันเฮ็ดได้เบิดอะเนาะที่เขาเอามาเลี้ยงแล้วก็แบบว่า
บำรุงพัฒนา
ใช่ถ้าเขาหากินแต่หน้ามันก็แสบอีกอย่างหนึ่งเลย
มันก็มันแต่ว่า
แต่ที่เขาเอามานี่มันก็มันเหมือนกันนะ
แล้ว มันอยู่
มันแล้วได้เยอะด้วย
เออมัน
โอ้
ว้าวซื่อๆนะอยู่บ้านบ่เคยมีถ้าป่นนี่ก็ต้องเป็นปลาดุก
อืมคนเก่งแซ่บ
ที่เหลือจะเป็นแบบย่างกินไหมคะ มาขาย
อืม
ลูกไม่ค่อยกินป่นปลานะ
แต่กว่านั้นอีกคือกบ <laughs> ตัวอึ่งบ่เฮาจากมือ
โอ้โอ้ เดินหนูมากเลยค่ะ
เอา
มาเดี๋ยวสวยเองครับ
คิวหนูบ่ว่างเด้อ
มันต้องต้มเป็นตัวก่อนป้า
No
อืม
ต้มเป็นตัวเขาจะเอาเวลาเขาจะสัวเขาจะมาแกะออก
อืม
อืม
ทั้งไก่ทั้งอะไรก็
ป้าก็กินซั่วไก่ก็ได้ถ้าไม่กินซั่วอึ่ง
แต่สิมานั่งลูกแม่กับบ่ได้แล้ว
เอาไก่มาซั่วเอา
โอ้ยลองเบิ้ง
แถวบ้านก็บ่มีดีค่ะแต่ว่าคน
เบิดละมั้ง ช่วงไข่แม่นเบิดละบ่
หมายถึงว่าแถวบ้านน่ะมันไม่มีคนกินนะคะ บ้านหนูน่ะ
อืมทุกวันนี้แถวบ้านก็น่าจะไม่มีใครกินแล้วล่ะเด็กหน่อยรุ่นใหม่บ่ฮู้จะกินแล้ว
แล้วมันจากซุ่มยูทูบเบอร์เฮ็ดตอนนี้นะ
อืม
เหมือนว่า
ยูทูบเบอร์ก็ต้องเป็นคน เด็กยุคใหม่ถ้าไม่เคยพ่อแม่พากินจริงๆบ่กล้ากินเด้
เฮ้ย เผ็ดบ่ค่ะ
เผ็ด
มันฉ่ำนี่นะกิน
เอาเครื่องดื่มเขาเหรอคะ
บัวเขาก็ไม่ได้ให้
โกโก้กับพ่อก็ได้
กินทุเรียนกินทุเรียนไปเม็ดเดียวเอง
ป้าเป็นคนมีศักดิ์ศรีมานานแล้วใช่ไหม
กินทุเรียนเดี๋ยวมันจะอ้วนพุง
บอกว่ากินไปเม็ดเดียวเองบ่ค่อยอยาก
หนูบ่กิน
เป็นคนมีศักดิ์ศรีมาโดนแล้ว
หนูบ่กินโดนแล้วค่ะกินแล้วมันอืด
แสดงว่า ไม่มีศักดิ์ศรีนานแล้วนี่หว่า
กินคักแล้ว
แม่นค่ะ ผ่านช่วงเวลาแบบ น้ำใส่สีส้ม
เออไอ้ตามกินหัวล่าน้ำมากเหมือนแบบ เป็นคนไม่ดีนะนี่
ต้องมาแถลงตะวันแดง7 มื้อเนาะ
ฮะ
สมัยเรียนละค่ะ ไปกันทุกวัน
โอ้ บ่แม่นไปโรงเรียนซุมื้อเด้
เอาหมายถึงว่า
ไป ไปแต่วันแดงซุมื้อ
พอเรียน มหาลัยตารางเรียนมันก็จะ11 โมง10 โมงสิไหมคะมันไม่ได้ตื่นเช้าแล้วก็มันไม่ได้เรียนทั้งวันเหมือนมัธยมใช่ไหมคะ
อืม อืม
เออ
มีเวลา เลาะดนแมันวะ
เฮ้ยตะวันแดงสารคามนั่น
หม้อเดียวกันคนละอย่าง
เลิกตี 3กลับมากับมานั่งกินก้อยอยู่หนาอัน ไอ้บิ๊กซี่สารคามค่ะจังเขาหอพักแยกย้ายกัน
อืม นอนพร้อมเสือเหลืองออกเลยตัวนี้
ไป
อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะน้องๆนะ <laughs> ไม่ดีนะ
ตอนนั้นค่ะ
อืมแล้วตอนนั้นตอนนี้เป็นคนดีแล้ว
ตอนนี้ก็ไปสิเขาว่าเปิด
ตอนนี้เขาไม่เปิดก็เลยเป็นคนดี
ไปล่าสุดอะแล้วมีความรู้สึกว่าตัวเองแบบเฒ่าไหมคะเข้าใจอารมณ์ป่ะคะเพราะว่าที่ตะวันแดงมันก็จะมีแต่พวกเด็กๆที่เรียนมหาลัยแล้วก็
อืมอืม อืม
ตอนอารมณ์ตัวเองตอนที่ตัวเองไปเที่ยวตอนนู้นที่มองแบบว่าซุ่มผู้ใหญ่มานั่งกินเบียร์ขวดสองขวด
อืม อืมอืม
แล้วก็เบิ่งเด็กน้อยเต้นจังซี่ไหมคะซุ่มหมู่หนูก็เต้นว่าสั่นตอนเรียน
อืม
แล้วล่าสุดที่กลับไปไปหาเพื่อนกลับไปตะวันแดงแล้วก็ โต๊ะแบบมุมนั่งกันอยู่สี่คนเบียร์สองขวดแล้วก็กินเบียร์แล้วก็เบิ่งเด็กน้อยเต้นแล้วก็หันมาเบิ่งหน้ากันแล้วก็
อืม
สูเฮาคือเฒ่าแท้
<laughs>
คือแบบอารมณ์มันเป็นคนละอย่างกับ
คนละ feel ใช่ไหมมันไม่สนุกเหมือนเดิม
ใช่ค่ะก็เข้าใจไอ้พวกที่เต้นน่ะตอนเพราะว่าเราก็เป็นแบบนั้นตอนเราเรียนมหาลัย
ผ่านมาแล้ว
แม่นค่ะวันนี้ไปตอนที่เราอายุ30จังสิไหมค่ะไปแล้วก็เอาสู
โอ้20กับ30นี่ต่างกันมากนะ
เฮาเฮาคือเฒ่า
ถ้าต้ากลับไปอีกทีตอน40นี่ต้าจะ
เอ้า แล้วก็สูบเบิ่งหน้ากันแล้วก็หัวแล้วก็อันหมู่หนูว่าปะเมื่อถมมึงกูอยากนอนแล้ว นะคะ
<laughs> ฮอน
อันไหนคะ
มะเขือเทศบอดี้พา
ใส่เป็นลูกนะ
อืมมันเก็บข้อมูลอะไรข้างใน
ก็เลยสำลัก
ทำใจนะ ทำใจนะว่าบาร์บีคิวเฮามันสิเปลี่ยนหน้าตา
มัน มัน มันช้ำแห้งก็เลยสำลักบักนัด อิ่มแล้ว
เห็นบ่คือตอนที่เปิดหัวคลิปเลยเมนูมั่วๆจากครัวใต้ยีนเนี่ย มั่วอีหลี
ของหนูเป๊ะนะคะหนูไม่มั่วนะ
มั่วจนว่ามั่วจนว่าอันตัวเขาแยกเกียบเนาะเฮ็ดบาร์บีคิวอยู่ดีๆแม่เป็นนันผักเกียว
ตัวเขา ตัว ตัวเขายายเจี๊ยบแบบมั่วมือนี้
เฮ้ยออกมาดีนะเว้ยเฮ้ย
เออสามครัวนะ
เราทำงานผิดพลาดนะวันนี้
แล้วตอนเปิดมาเป็นอีกชื่อหนึ่งตอนกินอีกเมนูหนึ่งเนี่ย
บ่เคยได้ <coughs> ตรงตามที่แบบว่า
คนเฮ็ดโปกับปวดหัว เอ้าไม่หวานเยี่ยง ก็กินบ่
ใช่ไหมน่าจะติดสายอยู่มั้งคะ เป็นคนไม่กิน
อร่อยเนาะ
อร่อยค่ะแต่หนูไม่กินมะเขือเทศนะคะ
ผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยอร่อยเนาะ
ไม่เอาหมูผัก ไม่เอาไปทิ้งลงป่าพุ่น ลากใส่ถังขยะไปมันมาแล้วสารแล้ว